ครับสวัสดียามเย็นครับผม อ่าวันนี้วันศุกร์นะครับนะ อ่าวันนี้จะให้ดู อ่ากิ่งกิ่งเงาะครับผมเงาะโรงเรียนนะครับผมนะอ่านะครับ นี่คือการตอนนะครับตอนเหมือนกับการตอนกิ่งทั่วไปนะครับนะ โดยใช้สารเร่งคือกะปิ ผสมกับเครื่องดื่มชูกำลังผงชูรสอย่างละส่วนนะครับนะ ทาที่กิ่งฟันนะครับนะ ก็ออกรากดีมากเลยนะครับนะ แต่เขาจะไม่ออกพร้อมทุกกิ่งนะครับบางกิ่งก็ ยังออกน้อยอยู่นะครับนะเอาวันนี้ก็ตัดมาหลายกิ่งครับผมเนี่ยนี่ใส่บ้างแล้วนะครับนี่ใส่ถุงบ้างแล้วนะฮะ วันนี้เอามาใส่ถุงชำ ไว้นะครับผมนะให้เขาแข็งแรงก่อนก็เอาไปจำหน่ายหรือเอาไปปลูกนะครับผมนะนี่ตัดมาหลายอย่างครับมีเงาะมีมะกรูดนะครับมา ฝรั่งก็มีนะครับผม โอเคเงาะนะครับปกติที่เราซื้อตามร้านเขาจะติดตามานะครับนะ แต่เราใช้วิธีการการ ตอนก็ได้ครับผมนะตอนก็ใช้ได้ครับเนี่ยนี่คือการตอนดูรากครับรากเยอะมากเลย โอเคครับผมทำไม่ยากครับผมการตอนเงาะนะครับสวัสดีครับ